สวัสดีครับอยู่กับผมทอสนะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับมาตรงไร่ของผมเองนะครับ แล้วก็ผมจะมานอนบนบ้านต้นไม้ ซึ่งขณะนี้นะครับ ฝนก็ตกโปรยปลายนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาไฟชีตนะครับ ไปกางเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่า หลังคาของเราเนี่ยมันผ่านระยะเวลามาเป็นปีแล้วนะ มันเริ่มเสื่อมโทรมแล้ว อ่ะเดี๋ยว ผมต้องขึ้นไปมัดเจ้าหลังคาก่อน นะครับป่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะว่า อ่าเวลาผ่านไปแล้วเป็นปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ กับการมานอนบ้านต้นไม้นะครับผม มาขึ้นไปกัน โอ้โห เปียกหมดเลยนะทุกคน โอ้ทุกคนดูหลังคาครับ สภาพหลังคาเละไปหมดแล้วนะครับโอ้ถ้าผมไม่จำไฟชีตน่ะ แย่แน่นอนนะครับและลมมันโกกมาฝั่งนี้ ทำให้พื้นที่บนบ้านเนี่ยแทบจะเปียกไปหมด โอ้ แต่ยังคงแข็งแรงนะครับ ถ้าผมไม่ซ่อมเนี่ยนอนไม่ได้อย่างแน่นอน โอเค โอ้หาวิธีก่อนแล้วกัน เราจะทำการก่อไฟนะครับ โอ้ลมแรงมากบนต้นไม้ หลังคาไฟชิดเราก็ พอถูๆไถๆนะครับ โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นี่นะงานนี้เราต้องใช้บททอดแล้วครับ ไม่งั้นก็ไม่ทันนะครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียดเลยนะทุกคน ลมแรงมากนะครับ แล้วฝนก็ตกด้วย โอ้แย่นะแบบนี้ โอ้ หนาวมากตอนนี้ ตอนนี้ก็กองไฟเริ่มได้ที่แล้วนะครับ แต่ลมยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ โอ้แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะ มาย่างไก่นะครับบนห้าง บนบ้านต้นไม้ที่นี่นะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ถ้าฝนมาอย่างเดียวนะผมยังรับมือได้นะครับแต่นี่เนี่ยฝนมันมาพร้อมกับลมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ โอ้เนี่ยรับมือยากครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมเชื่อว่า จะผ่านพ้นไปนะครับ โอ้ทุกคนดูครับ ทุกคนดูภูเขาฝั่งนู้น นี่ ทะเลหมอก สวยมาก ว้าลมแรงมากนะทุกคน ดูฮะ โอ้ ลมแรงอะ โอ้โหสุดยอด โอ้ ลมแรงมาก อืมร้อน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  โอ้ เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ โอ้ลมแรงจริงๆ โอ้แต่ดูเนี่ยได้ที่แล้วครับตอนนี้ สักพักหนึ่งผมก็จะเอาไก่เสียบไม้แล้วก็จะมาย่างแล้วนะครับเริ่มหิวแล้ว แล้วภาวนาขอให้ฝนเนี่ยหยุดตกอ้าวร้อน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  โอ้อันตรายจริงนะ โอ้ยังไก่ท่ามกลางลมที่แรงมากนะครับ หิวก็หิวนะครับหนาวก็หนาวโอ้โห ไม่รู้ว่าจะ รับกับอารมณ์ไหนก่อนแล้วตอนนี้ โอเคนี่แหละย่างแล้วกัน เฮ้ย มาครับตอนนี้ลมฟ้าอากาศก็สงบแล้วนะครับ และไก่ผมเนี่ยโอ้โหก็สุกแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้โห ว้าว นี่เลยนะทุกคน สุกตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหห้ามจะลำบากขนาดนี้นะ ชิ้นใหญ่มากนะชิ้นนี้ทุกคน โอ้โห นี่ ไก่เหลืองนะฮะเหลืองๆช่ำๆนี่ แดงๆด้วย <laughs> เหมือนยังไม่สุกดีนะครับทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร นี่เสริมสักหน่อยแล้วกัน และแล้วไก่ย่างท่ามกลางพายุฝนนะครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ร้อนจริงๆนะทุกคน ไก่ย่าง บนที่สูงนะนี่แล้วก็เสียบไว้ก่อนที่ยังไม่สุกอ่าเป็นไง ยอดนะ โอ้โหร้อนจริงนะ โอ้ร้อนร้อนร้อน ไก่พวกนี้เนี่ยมันเป็นไก่บ้านนะครับทุกคนมันไม่ใช่ไก่ อ่าโรงงานนะครับจึงทำให้เนื้อค่อนข้างจะเหนียวมากแล้วก็ อ่าย่างสุกช้านะครับ ทุกคนดูนะผมดึงปีกมันเนี่ยดูเหนียวมากครับ นี่โอ้โหดึงแทบไม่ขาดเลยนะครับ มา ไก่ย่างใส่เกลือเฉยๆนะครับไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ อือหือ กรอบนุ่ม โอ้ เนื้อแน่นมากครับ เนื้อดีกว่า ไก่โรงงานนะครับ อืมนี่ อกไก่มันเนี่ย อืม ขาวๆนะครับ เนื้อแน่นมาก อืมอร่อยมากนะทุกคน กับบรรยากาศที่ เห็นเป็นภูเขานะครับเป็นเหมือนรูปผู้หญิงนอนนะครับนอนเป็นแนวราบแบบนี้ คล้ายๆกับที่เชียงรายนะครับหรือเขาเรียกว่า ขุนน้ำนางนอนนั่นเองนะครับผม นี่ อื้อหือกรอบมาก อื้อหือแน่นๆนะ อืม เออเหลืองๆขาวๆนะ อื้อหือ อืม อร่อย รสชาติดีนะ กองไฟกลับมาในที่นะตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็มืดแล้ว และผมก็ได้ก่อกองไฟไว้ตรงนี้เนาะ รวมถึงมี ไม้นะครับราวกั้นเล็กๆตรงนี้เอาไว้นะครับผมเพื่อป้องกันให้ผมเนี่ย ดิ้นนอนไปโดนกับกองไฟนะครับ ในการมานอนบนบ้านต้นไม้ครั้งนี้ ผมก็จะมีถุงนอนนะครับ แล้วก็ แผ่นรองนอนนะครับ คืนนี้ อ่า นี่เลยนะครับ เป็น แผ่นรองนอนแบบ อ่า ปรับลมอัตโนมัตินะครับ เราแค่ดึงออกมาเนาะ แบบนี้นะก็กางเลยนะครับ มันก็สามารถที่จะ พองได้โดยอัตโนมัติ อ่า นี่นะฮะ สังเกตว่าลมเริ่มเข้าข้างในแล้วนะครับ อ่าเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลย อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะเอาหัวหันฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ เอาเท้ามาฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ตากล้องผมนะครับก็จะนอนฝั่งนี้นะครับ อ่า ซึ่งจะมีพื้นที่มากพอที่จะนอนได้ สองถึงสาม คนนะครับ โอเค ผมรู้ว่า โอ้ การมานอนบนบ้านต้นไม้ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมมาถึงเนี่ยลมค่อนข้างจะแรง แล้วก็ต้องรับมือกับ เจ้าฝนเจ้าพายุนะครับ ทั้งหลายแหล่ จนสามารถจะ ย่างไก่จนสุก แล้วก็ ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดแล้วนะครับ หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะ ถ้าฝนตกเนี่ยลำบากแน่นอนครับ โอเค อ่ะ เราก็จะรอสักแป๊บหนึ่งให้มันฟูนะครับ พร้อมที่จะเข้านอนได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับทุกคนที่ผมจะเข้านอนนะ โอ้สะบัดเท้าสะบัดขาเรียบร้อยก่อน หวังว่าจะไม่มีมดหรือแมลงอะไรมารบกวนผมนะ โอเค ทุกอย่างก็ยังแห้งนะ ไม่เปียก หมอน ปุ๊บ ไว้ แบบนี้ นอนเลย โอเคนะฮะ ผมว่าคืนนี้จะฝันดีนะครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ดูว่าบรรยากาศจะดีหรือเปล่า หรือว่าคืนนี้เนี่ยฝนจะตกไหม เดี๋ยวยังไงผมจะมารายงานให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตลอดทั้งคืนนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน โอ้ เมื่อคืนค่อนข้างจะหนาวเลยนะครับ หลังจากที่ ฝนตกเนาะ โห แล้วก็วันนี้นะท้องฟ้าก็ยังคงครึ้มๆนะครับ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีนะ ที่เมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ ตอนนี้เสียงผมก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ย ตอนนี้ผมขึ้นมาบนบ้านต้นไม้นะครับ ฝนตกลมกระโชกนั่นทำให้เปียกนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ ผมแค่ตั้งใจจะพาทุกคนมาผจญภัยแล้วก็มาสัมผัส บ้านต้นไม้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ บอกแล้วว่าค่อนข้างจะอันตรายนะครับ และที่จริงเนี่ยก็ ไม่ควรด้วยซ้ำนะครับ ที่เราจะมาอยู่บนต้นไม้แบบนี้ในช่วงที่พายุเข้าหรือมีลมแรงนะครับ อาจจะเกิดฟ้าผ่าได้ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jungle Creative นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย เหมือนจะเป็นหวัดนะ